สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบวัตถุมงคลนะครับ วันนี้ ช่องนำวัตถุมงคล ของหลวงปู่ศิลานะครับ เป็น พระผงนะครับ พระผงนั่งเมฆ รุ่นเลื่อนยศนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ สร้างเมื่อปี 64 นะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาด ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ พระผงนั่งเมฆนะครับ เปิดให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะครับนี่ครับ เป็น พระเนื้อผงนะครับของหลวงปู่ศิลานะครับโอ้โหสวยงามมากเนี่ย โอ้โห นั่งเมฆนะครับ ดูขอบข้างนะครับเนี่ยครับขอบข้างแล้วดูด้านหลังนะครับ โอ้โห คมชัด นี่ครับ มีลายเซ็นหลวงปู่ อยู่ที่ พื้นผิวนะครับเป็นยันของหลวงปู่คมชัดๆนะครับ สร้างเมื่อปี 64 นะครับ 2564 นะครับ รุ่นเลื่อนยศนะครับ นี่ครับ พระผงนั่งเมฆ รุ่นเลื่อนยศนะครับเนี่ยครับนี่ครับ นั่งเมฆรุ่นเลื่อนยศนะครับเนี่ยก็จะเป็น เนี่ยครับ เป็นรูปเมฆนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับก็เป็นรูป หลวงปู่นั่งขัดสมาธินะครับ เนี่ยครับ ลักษณะ เป็นพระเนื้อผงนะครับเนี่ยครับ ก็เป็นพระเนื้อผงนะครับ ทางช่องมีหลายเหรียญอยู่ครับมีหลายองค์นะครับ นี่ครับ พลิกมาดูขอบข้าง หนานะครับ หนา เนี่ยครับ สวยงามนะครับ คมชัด เป็นพระเนื้อผงนะครับ เนื้อจะออก นวลๆนะครับ นวลๆนี่ครับ ใบหน้าหลวงปู่คมชัด ส่องดูใบหน้าหลวงปู่นะครับ นิ่งๆนิ่งๆโฟกัสเนี่ยครับเนี่ยครับ โฟกัสเลย ใบหน้าหลวงปู่นะครับ นี่ครับ หน้าหลวงปู่ ปั๊มออกมาได้สวยครับ ขอบข้าง ก็จะมีรอยปิ้นขอบข้างนะครับ รอยปิ้นขอบข้าง นี่ครับรอยเซ็นหลวงปู่นะครับ ยันพระคาถาของหลวงปู่นะครับนี่ครับ ช่วงนี้หลวงปู่ศิลา ได้รับกระแสได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ เทียบกับ เหรียญเนื้อดวงก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ ผิว นวลนะครับผิวนวล หนา คมนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับ 0818375132 นะครับ นี่ครับ นี่ครับ รุ่นเลื่อนยศนะครับ พระผงนั่งเมฆ รุ่นเลื่อนยศนะครับท่านใดที่ชอบสะสม วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะครับติดต่อทางช่องได้นะครับ นี่ครับ พระสวยไม่มีคำว่าแพงนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับขยายดูชัดๆเลยครับนี่ครับ ขอบข้าง แล้วก็มา ด้านหลังนะครับนี่ครับ ด้านหลัง ชัดๆเลยครับ ไม่มีเลขโค้ดนะครับไม่มีเลขโค้ดไม่มีครับ นี่ครับ ขอบ ด้านข้าง พระเนื้อผงนะครับ ขึ้นรูปพิมพ์ได้สวยงามมากนะครับ นี่ครับ ด้านหลังด้านข้างนะครับท่านใด ที่ชอบสะสมก็ ไม่ควรพลาดนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ นักสะสม วัตถุมงคลของหลวงปู่ สะสมนะครับนำไป สะสม เนี่ยครับ สร้างเมื่อปี2564นะครับนี่ครับ พระผงนั่งเมฆ รุ่น เลื่อนยศนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาด สวนสงฆ์แกเป็ก เนี่ยครับโอ้โหสวยงามครับ ท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง นำวัตถุมงคล มาให้ทุกๆท่านได้รับชมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ